เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยฝันนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่งเราร่ำรวยมากๆ มีเงินทองมากมายจนใช้ไม่หมด ชีวิตมันจะดีและมีความสุขขนาดไหน แต่เรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้ เป็นคำสารภาพจากใจของเศรษฐีวัย 70 ปีท่านหนึ่ง ที่อาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องนี้กันใหม่เลยครับ ใช่ครับคำถามที่ว่าความสำเร็จกับความสุขเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันจริงเหรอ นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของคุณลุงเมธีชายที่ถ้ามองจากภายนอกคือประสบความสำเร็จในทุกด้าน แต่ในวัย 70 ปี เขากลับต้องมาตั้งต้นค้นหาความหมายของชีวิตอีกครั้ง เรามาติดตามเรื่องราวของเขาไปพร้อม ๆ กันนะคะ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่นี่ ในคฤหาสน์หลังใหญ่โตมโหฬารซึ่งเป็นเหมือนอนุสาวรีย์แห่งความสำเร็จของคุณลุงเมธี เจ้าพ่อวงการอสังหาริมทรัพย์ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าเบื้องหลังกำแพงสูงๆที่ทุกคนอิจฉา สถานที่ที่ควรจะเป็นเหมือนสวรรค์ กลับกลายเป็นกรงทองที่ขังเจ้าของของมันเอาไว้ซะเอง คือถ้าเรามองจากข้างนอกนะ โอ้โห ชีวิตในฝันชัดๆเลย แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังกำแพงสูงๆนั่นน่ะ มันกลับเป็นคนละเรื่องเลยครับ ในบ้านที่กว้างใหญ่จนเกินความจำเป็น ทุกย่างก้าวมีแต่เสียงของความเงียบสะท้อนกลับมา และความเหงาก็คือเพื่อนเพียงคนเดียวที่อยู่กับเขาในทุกๆคืน คฤหาสน์7ห้องนอนหลังนี้แหละครับ กลายเป็นทั้งสัญลักษณ์ความสำเร็จ และในเวลาเดียวกันก็เป็นที่มาของความทุกข์ที่ใหญ่ที่สุดของเขาด้วย บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของภรรยาและลูกๆ พอภรรยาจากไป ลูกๆก็แยกย้าย มันก็เหลือแค่ความว่างเปล่า กลายเป็นเหมือนอนุสรณ์ที่คอยย้ำเตือนถึงความสุขที่เคยมี แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว และในความเงียบเหงานั่นเองครับ ที่ทำให้คุณลุงเมธีเริ่มมองย้อนกลับไปในชีวิต แล้วก็พยายามหาคำตอบว่า เอ๊ะความสุขของเขามันหล่นหายไปตอนไหนกันนะ จนในที่สุดเขาก็ตกผลึกออกมาเป็นการตัดสินใจซื้อครั้งสำคัญ 4 อย่าง ที่เขาเชื่อว่ามันคือตัวการที่ขโมยความสุขไปจากชีวิตเขา ทั้ง 4 อย่างนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ เพื่อนฝูงมากมาย ความพยายามที่จะเอาชนะกาลเวลา หรือแม้แต่การปูทางอนาคตให้ลูกๆ คือถ้ามองเผินๆ มันก็เหมือนการลงทุนเพื่อความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิตใช่ไหมครับ แต่เขากลับพบว่าสิ่งเหล่านี้มันคือการค่อยๆ ก่ออิฐทีละก้อน เพื่อสร้างกำแพงแห่งความทุกข์ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว อย่างแรกเลยก็คือบ้านหลังนี้แหละครับ จากที่เคยเป็นความภาคภูมิใจ มันกลายเป็นภาระที่มองไม่เห็น เงินค่าดูแลรักษาในแต่ละเดือนก็เรื่องหนึ่ง แต่ที่มันหนักกว่าเงินก็คือภาระทางใจนี่แหละครับ ทุกห้องที่ว่างเปล่า มันเหมือนคอยตอกย้ำว่า ครอบครัวที่เคยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา มันไม่มีอีกแล้ว ความอบอุ่นแบบบ้านหลังเล็ก ๆ ในอดีต มันถูกแทนที่ด้วยความเย็นเฉียบของหินอ่อนในคฤหาสน์หลังนี้ ข้อที่ 2 คือเรื่องของเพื่อนฝูง หรือจะเรียกว่ามิตรสหายในงานเลี้ยงก็ได้ครับ สมัยก่อนคุณลุงเมธีทุ่มเงินจัดงานเลี้ยงใหญ่โตตลอดเพื่อสร้าง connection แต่พอเขาเกษียณตัวเอง ไม่มีอำนาจ ไม่มีผลประโยชน์แล้ว โทรศัพท์ที่เคยดังทั้งวันก็เงียบกริบ เขาถึงได้เข้าใจอย่างเจ็บปวดว่าคนเหล่านั้นเข้ามาหาเขาเพราะอะไร บทเรียนนี้มันเจ็บปวดมากนะครับ เขามองย้อนกลับไปแล้วก็ตระหนักว่าเงินของเขาน่ะ ซื้อให้คนมาอยู่รายล้อมเขาได้ แต่ไม่เคยซื้อความจริงใจของใครได้เลย การที่มารู้ตัวตอนแก่ว่าคนส่วนใหญ่ให้ค่ากับสิ่งที่เขามี ไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็น มันได้ทิ้งบาดแผลลึกๆไว้ในใจของเขาเลยครับ มาถึงข้อที่ 3 เรื่องเนี้ยผมว่าหลายคนน่าจะเข้าใจดีเลย นั่นก็คือความกลัวในสังขารที่ร่วงโรย คุณลุงเมธีทุ่มเงินไปมหาศาลเลยครับ เพื่อพยายามจะหยุดเวลาเอาไว้ เขาทำทุกอย่างเพื่อไล่ตามความหนุ่มความสาว ที่มันไม่มีวันจะกลับมาอีกแล้ว แล้วก็อย่างที่เราเห็นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมแพงๆ คอร์สสุขภาพราคาเป็นล้าน หรือการออกกำลังกายอย่างหักโหม มันคือการต่อสู้ที่ไม่มีวันชนะ สุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้มันกลับตรงกันข้าม ร่างกายก็บาดเจ็บ เงินก็หมดไปกับเรื่องที่ไม่เป็นผล และที่หนักที่สุดคือสุขภาพจิตครับ ที่มันแย่ลงเรื่อยๆ จากความกังวลและไม่ยอมรับความจริงของชีวิต และข้อสุดท้ายครับ ซึ่งอาจจะเป็นข้อที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับคนเป็นพ่อ มันเกิดจากความรักที่อยากให้ลูกสบาย ไม่อยากให้ต้องมาลำบากเหมือนตัวเองในอดีต เขาเลยมอบทุกอย่างให้ลูกแบบสำเร็จรูปเลยครับ ทั้งบริษัท รถยนต์ คอนโด คือปูพรมแดงไว้ให้เดินเลย แต่แล้ววันหนึ่ง ลูกชายก็เดินมาถามคำถามที่มันเหมือนมีดกรีดกลางใจเลยครับ เขาถามว่า ก็พ่อมีเยอะแล้วจะให้ผมไปลำบากอีกทำไม โอ้โห คำถามนี้คำเดียว มันทำให้คุณลุงเมธีเหมือนตื่นจากฝันเลยครับ เขาเพิ่งตระหนักว่าเขาได้ซื้อความสะดวกสบายให้ลูกก็จริง แต่ในขณะเดียวกันก็ได้ปล้นเอาสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไปจากพวกเขา นั่นก็คือภูมิคุ้มกันชีวิตนั่นเองครับ พอความทุกข์ทั้งสี่ด้านมันถาโถมเข้ามาจนไม่รู้จะทำยังไง ในจุดที่เรียกว่ามืดแปดด้านที่สุดของชีวิต คุณลุงเมธีก็เลยตัดสินใจหันหน้าเข้าวัดป่าครับ เพื่อหวังว่าความสงบจะช่วยเยียวยา และให้คำตอบกับเขาได้ แล้วที่นั่นเองครับ เขาก็ได้รับคำสอนสั้นๆ แต่ทรงพลังจากหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านบอกว่า ทุกข์ของโยมไม่ได้เกิดจากสิ่งที่โยมมี แต่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นคำพูดนี้เหมือนกับมีคนมาเปิดไฟให้เลยครับ มันทำให้มุมมองของคุณลุงเปลี่ยนไปทันที ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่บ้าน รถหรือเงินทอง แต่อยู่ที่ใจของเขาเองที่ไปยึดติดกับมันต่างหาก พอได้สติปัญญากลับมา คุณลุงเมธีกลับบ้าน พร้อมกับหัวใจดวงใหม่ เขารู้แล้วว่าต้องทำอะไร และการตัดสินใจครั้งนี้ คือการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเลยครับ เขาตัดสินใจขายคฤหาสน์หลังนั้นทิ้งครับ ลองนึกภาพลูกๆที่โตมากับความหรูหราดูสิครับ ว่าจะตกใจขนาดไหน ตอนที่พ่อเรียกมาคุยแล้วอธิบายว่า บ้านที่แท้จริงสำหรับพ่อน่ะ มันไม่ใช่ตึกใหญ่ ๆ หลังนี้ แต่มันคือการที่ครอบครัวเราได้อยู่ด้วยกันต่างหาก แผนของเขามันเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งมากนะครับ เขาเสนอให้ขายคฤหาสน์ทิ้ง แล้วเอาเงินที่ได้ไปซื้อบ้านหลังเล็กๆสี่หลังในที่ดินผืนเดียวกัน หลังหนึ่งสำหรับตัวเขาเอง ส่วนอีกสามหลังก็ให้ลูกๆแต่ละครอบครัว มันคือการแลกปราสาทที่โดดเดี่ยวอ้างว้าง กับการสร้างชุมชนเล็กๆ ของครอบครัวที่อบอุ่นและดูแลกันได้ แล้วเรื่องดีๆ มันก็เกิดขึ้นระหว่างที่ช่วยกันเก็บของย้ายบ้านนี่แหละครับ ขณะที่รื้อของเก่าๆออกมาดู พวกเขาก็ได้รื้อฟื้นความทรงจำดีๆ ร่วมกันไปด้วย ลูกๆ ได้เห็นรูปพ่อสมัยหนุ่มๆ ได้ฟังเรื่องราวความลำบากในอดีต กำแพงในใจที่เคยกั้นพวกเขาไว้ มันก็ค่อยๆ พังทลายลง และในที่สุด พอย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ที่เล็กและเรียบง่ายกว่าเดิม คุณลุงเมธีก็ได้เจอกับความร่ำรวยที่เขาตามหามาทั้งชีวิตครับ เป็นความร่ำรวยในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่เงินในคฤหาสน์หลังเก่าไม่เคยให้เขาได้เลย ชีวิตทุกวันนี้ของเขาน่ะเหรอครับ มันเต็มไปด้วยความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่มีความหมาย เสียงหลานๆวิ่งเล่นในสวน การได้คุยกับเพื่อนบ้านที่กลายเป็นเพื่อนแท้ การยอมรับในสังขารของตัวเอง แล้วหันมารำไทเก๊กเบาๆ และที่สำคัญที่สุด คือการได้เห็นลูกๆ เริ่มยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอย่างภาคภูมิใจ สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือความสุขที่เงินมากมายในอดีตไม่เคยซื้อให้เขาได้เลย ถ้าจะให้สรุป มันก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยครับ ในช่วงท้ายของชีวิต คุณลุงเมธีได้ทิ้งสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่ว่างเปล่า เพื่อแลกกับแก่นแท้ของความสุขที่แท้จริง เขานิยามคำว่า ความมั่งคั่งใหม่ ไม่ใช่ด้วยมูลค่าของเงินทอง แต่ด้วยคุณค่าของความสัมพันธ์ในครอบครัว เรื่องราวของคุณลุงเมธีก็เลยย้อนกลับมาเป็นคำถามถึงพวกเราทุกคนนะคะว่า แล้วมรดกที่แท้จริง ที่เราแต่ละคนกำลังสร้างและอยากจะทิ้งไว้ข้างหลังนั้น คืออะไรกันแน่ มันคือมรดกแห่งทรัพย์สิน หรือคือมรดกแห่งความผูกพันและความเข้มแข็งของคนที่เรารัก ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ